วิธีการประกอบเครื่องทำไอศครีมรุ่น SC15T ตัวใหม่ที่เป็นระบบ Touchscreen อันดับแรกเลยนะครับ ต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับ แล้วก็เราจะประกอบในส่วนของใบปั่นก่อนนะครับ โดยทาวัสลินไปที่แกนใบปั่น แล้วก็ใช้ยางแกนใบปั่นนะครับ สวมเข้าไปนะครับ จะสวมด้านไหนก็ได้นะครับ หลังจากนั้นให้ใส่ตัวใบปั่นเข้าไปในช่องไซลินเดอร์นะครับ แล้วก็หมุนจนกว่าตัวใบปั่นจะเด้งได้ หลังจากนั้นให้เรามาประกอบชุดหน้ากากนะครับ อันดับแรกให้เอาวัสลีนทาไปที่แกนลูกสูบนะครับ ที่เป็นในส่วนของ O-ring ยาง หลังจากนั้นให้เราประกอบเข้าไป หลังจากนั้นให้เราใส่ตัวคันโยกเข้าไปได้เลยครับ และใส่สายสลัก ในส่วนสุดท้าย ที่เป็น O-ring นะครับ จะมีด้านนูนกับด้านแบนนะครับ ให้เอาด้านแบนหันหน้าเข้าหน้ากากนะครับ ใช้วัสลินทาทั้งหมด 4 ด้านนะครับ และหันเข้าไปประกอบ หลังจากนั้นให้ตัวนำหน้ากากใส่เข้าไปที่ขั้นตอนต่อไปให้เอาน็อตหมุนทั้ง 4 ด้านครับ โดยจะหมุนเป็นแนวทะแยง ส่วนสุดท้ายนะครับ ใส่หัวดาวเข้าไป และฐานรองน้ำไอศกรีม เป็นเสร็จสิ้นวิธีการประกอบเครื่องครับ